นวนิยายไพรมืด ตอนที่สิบเอ็ด จากบทประพันธ์อาจารย์วัฒนาบุญยัง เรื่องราวการผจญภัยของสามหนุ่มกับพรานเฒ่าและพระธุดงค์ชรา เพื่อมุ่งหน้าสู่หุบเขาลำไพลิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญติดตามรับฟังกันต่อได้เลยครับ เช้าวันรุ่งขึ้น การหุงหาอาหารเป็นไปอย่างง่ายๆและรวดเร็ว ที่ผ่านมาทุกมื้อมีแต่ข้าว น้ำพริก ผักป่า และเนื้อหมูป่า ซึ่งไม่เกินวันนี้คงหมด ทำให้ชัดปรึกษากับพรานแพรว่า วันนี้ต้องออกหาเสบียงเพิ่มเติมได้แล้ว ข้าวสารที่เตรียมมาก็หมดไปถึงครึ่ง ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาเดินทางอีกกี่วัน เมื่อกินอาหารและเก็บที่พักเรียบร้อย การเดินทางจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง โดยปล่อยซากเสือโบราณประหลาดตัวนั้นไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์กินเนื้อต่อไป พรานแพรปรึกษาเส้นทางกับหลวงพ่อคงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ออกเดินนำเลียบไปตามลำห้วย ไม่ช้าก็มาถึงร่องรอยที่พรานแพรมาผจญภัยเมื่อค่ำวาน ทุกคนรุมดูรอยเลื้อยของงูใหญ่ที่พาดผ่านพื้นดินนิ่มๆริมห้วยเป็นทาง เห็นขนาดของรอยแล้วก็ชวนให้หนักใจ เพราะมันใหญ่โตเกินขนาดของงูในโลกนี้ที่มีอยู่ ชัดมองดูรอยแล้วหันไปถามพรชัย นายว่ามันอาจจะเป็นตระกูลเดียวกับอนาคอนดา งูยักษ์ในอเมริกาใต้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เพราะงูใหญ่ในเมืองไทยก็มีแต่งูเหลือมกับงูหลามเท่านั้น ซึ่งเทียบแล้วยังเล็กกว่าอนาคอนดา โดยเฉพาะความยาว แต่นี่มันใหญ่กว่าอนาคอนดาอีกหลายเท่า เราว่ามันไม่ใช่งูอะไรที่เรารู้จักทั้งนั้น รู้กันอยู่แล้วว่าป่านี้มันเป็นป่าดึกดำบรรพ์ ไม่ว่างูว่าเสือ มันจึงไม่เหมือนที่ใดในโลก อะไรไม่อะไร เรากลัวอยู่อย่างเดียว ถ้าเผชิญหน้ากันจังๆ ปืนที่เรามีจะเอามันอยู่หรือเปล่า พรชัยออกอาการหนักใจ จุดสามเจ็ดห้าแมกนัมของเรานี่ขนาดช้างยังล้มได้ แต่งูยักษ์อย่างนี้ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะมันตายยากกว่ากัน มีอย่างเดียวต้องเข้าสมองถึงจะคว่ำมันได้ ไม่งั้นก็ต้องกระดูกสันหลัง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเป้าเคลื่อนที่อย่างนี้ นึกแล้วเสียวไส้ แล้วลูก เอส จี เบอร์เก้าของเรามีไปเกาให้มันคันหรือ ใส่ลูกโดดไว้ด้วย ถึงความคมไม่มี แต่แรงปะทะคงพอให้หนีทัน ไปเถอะ พรานแพรกับหลวงพ่อออกหน้าไปไกลแล้ว แยกออกจากลำห้วยสายนั้นมาแล้วทางด่านพาสูงขึ้นไปบนเนินเขาทีละน้อย สภาพป่าเปลี่ยนจากป่าดิบร่มคลึ้มเป็นป่าโปร่งและแห้งขึ้น แต่ต้นไม้ที่ปกคลุมพื้นดินยังเป็นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า ทั้งยางตะแบกพยอมประดู่ เพียงแต่มันขึ้นห่างๆกัน และพื้นดินข้างล่างก็โล่งเตียนไม่รกทึบเหมือนที่ผ่านมา ทำให้การเดินเป็นไปด้วยความสบายมากขึ้น แม้จะเป็นการขึ้นเนินก็ตาม พ้นจากจุดพักค้างคืนมาได้ชั่วโมงกว่า จึงปรากฏร่องรอยของสัตว์ป่าให้เห็นทั้งหมูป่ากวางเก้งไปจนถึงช้าง เมื่อเห็นร่องรอยอันเป็นธรรมชาติของป่าก็ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจขึ้น แสดงว่าไม่มีศัตรูที่เป็นภัยร้ายแรงแก่สัตว์ เหมือนเสือใหญ่กับงูยักษ์ที่ผ่านมา ครั้งหนึ่งที่ผ่านโป่งสัตว์ มีรอยสัตว์กีบแทะกินดินโป่งไว้เละเทะ สุระเห็นแล้วอดถามพรานแพรไม่ได้ ไม่หาเก้งกวางไว้เป็นเสบียงสักตัวหรือพรานแพร พรานเฒ่าหันมาตอบโดยไม่หยุดเดิน ไม่ต้องรีบหรอกครับ ยิงไปตอนนี้ก็ต้องแบกกันแย่ ป่าอย่างนี้เย็นๆได้ที่พักแล้วค่อยจัดการก็ได้ ยิ่งสูงขึ้นมา ป่าโปร่งแห่งนี้ก็เริ่มมีก้อนหินผุดโผล่มาจากพื้นมากขึ้น ลักษณะของมันตั้งเรียงรายเป็นระยะ สูงบ้างต่ำบ้าง บางก้อนก็มีรูปลักษณ์แปลกประหลาด บางก้อนเหมือนหัวคน บางก้อนเหมือนช้าง ดูแล้วชวนให้นึกว่ามันเป็นงานประติมากรรมของมนุษย์ แต่ทุกคนก็ยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นความบังเอิญของการเปลี่ยนแปลงบนผิวโลกเมื่อหลายล้านปีมาแล้ว สามชั่วโมงต่อมา สภาพป่าก็ยังเป็นเช่นเดิม พื้นดินภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่เป็นดินสีดำร่วนซุย สลับด้วยก้อนหินโผล่ระเกะระกะ และแม้จะขึ้นมาสูงมากแล้ว แต่บางช่วงก็ยังมีลำธารน้ำใสไหลลงสู่เบื้องล่าง แสดงให้รู้ว่าภูเขาข้างบนนั้นสูงใหญ่ และเป็นที่เก็บซับน้ำไว้ได้จำนวนมาก ขนาดทางเดินสบายและอยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ตลอด แต่การเดินขึ้นเนินถึงสามชั่วโมงก็ต้องใช้แรงไม่น้อย ดังนั้นเมื่อถึงแผ่นหินใหญ่ราบเรียบแห่งหนึ่ง เวลาล่วงไปถึงบ่ายโมงกว่าแล้ว พลานแพจึงหยุด และบอกให้พักกินอาหารกลางวันกัน ทุกคนนั่งพักเหนื่อยบนก้อนหินใหญ่ร่มรื่นด้วยเงาไม้สูง แหงนคอมองขึ้นไปบนยอด ตามกิ่งสูงมีกล้วยไม้ออกดอกชูช่อเป็นพวง ทั้งเอื้องผึ้งเอื้องคำเอื้องแซะและเอื้องสาย ส่งกลิ่นหอมระรื่นชื่นใจ หลวงพ่อคงเดินไปที่ลำห้วยเล็กๆที่เหมือนกับผุดมาจากใต้ดิน เพราะต้นน้ำหายไปในซอกหินเฉยๆท่านพิจารณาดูต้นน้ำ และสภาพป่าเบื้องหน้าที่เริ่มเตียนโล่ง จนกระทั่งถึงทุ่งหญ้ากว้างลิบๆก่อนจะถึงเชิงเขาเป้าหมายซึ่งแลเห็นลิบๆอยู่ในหมอกแดด พระภิกษุชราเติมน้ำในกาจนเต็ม วักน้ำเย็นจัดขึ้นล้างหน้าตา ก่อนเดินกลับมาที่แผ่นหินใหญ่ที่คนทั้งหมดนั่งกินอาหารกลางวันกันอยู่ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางเติมน้ำในกระติกให้เต็มทุกคน ข้างหน้าแล้งจัดหาน้ำยาก หลวงพ่อบอกกับทุกคน พรานแพหยิบผักป่าที่เก็บมาตามทางจิ้มน้ำพริกเข้าปาก ตามด้วยข้าวคำใหญ่ แล้วจึงเพ่งสายตาไปข้างหน้า จริงของหลวงพ่อครับ ป่ามันเริ่มเตียนขึ้นเรื่อยๆ ผมสังเกตมานานแล้ว พื้นดินก็เป็นหินมากขึ้น ทุ่งหญ้าข้างหน้าโน่น พื้นคงเป็นหินล้วนๆสุระมองดูกาน้ำของหลวงพ่อและบอกว่า ในห้วยยังมีน้ำอยู่ไม่ใช่หรือครับ เราเดินทวนสายน้ำขึ้นไปหาภูเขา คงไม่ต้องกลัวอดน้ำหรอก ไม่อย่างนั้นนะสิโยม อาตมาเห็นแล้ว ตรงที่ไปตักน้ำมันเป็นต้นของลำห้วยพอดี ไม่มีต้นน้ำ คล้ายกับมันผุดออกมาจากใต้แผ่นหินตรงนี้พอดี โยมลองดูให้ดีสิ ทุ่งโล่งข้างหน้ามันเป็นเนินหลังเต่า น้ำคงมุดใต้หินมาโผล่ที่นี่ คงจะจริงอย่างหลวงพ่อว่า ยังไงก็ตามเพื่อความไม่ประมาท เราต้องเติมน้ำให้เต็มกระติกไว้ก่อน ก่อนมืด คงจะถึงป่าเชิงเขานะพรานแพ ชัดหันไปมองหน้าพรานเฒ่า น่าจะถึงครับ อยู่ที่ว่าทางเดินมันเรียบง่ายแค่ไหน ถ้าไม่ต้องบุกดงหนามมากนักคงจะถึงก่อนมืด สุระมองฝ่าทุ่งหญ้าออกไปยังทิวเขาลิบๆและบ่นเหมือนรำพึงกับตัวเอง ภูเขาลูกนี้มันหลอกตาเหลือเกิน เมื่อวานเราก็ดูมันอยู่ใกล้ๆคิดว่าวันนี้คงไปถึงตีนเขา ปรากฏว่าพอเราเข้ามาใกล้ มันก็ห่างออกไปอีก อย่างกับมันวิ่งหนีได้ อย่างไรเสียก็ไม่เกินพรุ่งนี้หรอกนะ อิ่มข้าวแล้วไปตักน้ำกันเถอะ ชัดชวนพรรคพวก หลังจากเติมข้าวเติมน้ำกันเรียบร้อยพักผ่อนอีกครู่ ขบวนผจญภัยก็ออกเดินทางต่อ ป่าเริ่มโปร่งมากขึ้นจริงดังคาด เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมาต้นไม้สูงใหญ่ก็หมดไป เหลือเพียงพุ่มเล็กๆสลับอยู่ในทุ่งหญ้าสูงไผ่และกอหวายก็เตี้ยแคระ บอกให้รู้ว่าพื้นข้างล่างเป็นหินแข็งจนพืชอื่นไม่สามารถขึ้นได้ แล้วในที่สุดทุกคนก็รู้สึกตัวว่ากำลังเดินอยู่ในทุ่งหญ้ากว้าง ด้านหลังที่ผ่านมาคือแนวป่าเขียวคลึ้ม ส่วนด้านหน้าไกลลิบๆในเปลวแดดคือทิวเขาเขียวทะมึน แสงแดดยามบ่ายแผดกล้าลงมาเต็มที่ ความร้อนราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่งให้มอดไหม้ ยอดหญ้าแห้งกรอบเกรียม ยามลมร้อนโชยมาคราใดก็บังเกิดเสียงกรอบแกรบระคายหู ซ้ำใบหญ้าคาปนหญ้าขโมงที่สูงท่วมหัวยังสากบาดเนื้อหนังจนเลือดซิบ ทั้งแสบทั้งคัน บางช่วงไม่ได้มีแต่หญ้าอย่างเดียว ยังมีกอหนามขึ้นปะปน เดินไปก็โดนเกี่ยวกันจนต้องหยุดปลดเป็นระยะ พื้นที่ย่ำไปก็ไม่แน่นเพราะหญ้าแห้งทับถมจนฟูสูง เดินแล้วบางทีจมไปถึงครึ่งแข้ง ต้องออกแรงยกขาก้าวข้ามไปให้พ้น ทุกคนกัดฟันเดินไปด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แสงแดดก็ดูเหมือนร้อนราวกับเปลวไฟ หลวงพ่อคงทรมานกว่าเพื่อน เพราะไม่มีทั้งรองเท้าหุ้มข้อและกางเกงขายาวเหมือนคนอื่น ทั้งหญ้าบาดทั้งหนามเกี่ยว ซ้ำบนหัวก็ไม่มีหมวก แดดเผาจนหนังหัวแทบสุก ท่านต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กชุบน้ำในกาโปะไว้บนหัว แต่ก็ต้องเอามือคอยจับไว้ตลอดเวลาเพราะทั้งหนามเกี่ยวทั้งลมตี เป็นการเดินที่ทรหดที่สุดตั้งแต่ออกเดินทางก็ว่าได้ แม้จะลำบากและเหน็ดเหนื่อยจนก้าวขาแทบไม่ออก แต่ก็ไม่มีที่ร่มจะหยุดพัก ต้นไม้สักต้นก็ไม่มีให้เห็น นอกจากหญ้าและกอหนาม ที่หมายหรือทิศทางก็ลบเลือน เพราะด่านสัตว์เดินแยกไว้หลายสายสับสน ส่วนจะมองทิวเขาเบื้องหน้าก็ไม่เห็นเพราะหญ้าสูงเลยหัว จนบ่ายคล้อยไปมากแล้ว แต่แดดกลางทุ่งก็ยังไม่ลดราความร้อนแรง ทุกคนเหนื่อยจนเหงื่อโซม ลมที่พัดโชยมานานๆครั้ง ก็ไม่สามารถเล็ดลอดหญ้าสูงลงมาสัมผัสกายได้ นอกจากทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบน่ารำคาญ ซ้ำดอกหญ้าแห้งยังปลิวฟุ้ง หายใจลำบากเข้าไปอีก หลายครั้งที่พรานแพรต้องเสียเวลาหยุดเดิน แล้วใช้มีดสปาต้าในมือฟันหญ้าให้ราบเพื่อจะมองดูทิวเขาที่หมาย เพราะเดินงมไปในป่าหญ้าสูง หลายครั้งก็วกกลับมาที่เดิมอีก ทำให้จุดหมายปลายทางไม่ใกล้เข้ามาเสียที สุระเหนื่อยจนหายใจไม่ทัน หลายครั้งรู้สึกใจหวิวและหน้ามืดจะเป็นลม แต่ก็แข็งใจก้าวขาตามกลุ่มไป เพราะตัวเองยังหนุ่ม ทั้งพรานแพรและหลวงพ่ออายุคราวพ่อยังเดินไหว ทำให้แข็งใจกัดฟันก้มหน้าลุยต่อไป จนถึงที่สุดเมื่อรู้ตัวว่าจะเป็นลมแน่แล้วจึงร้องบอกคนอื่น โอ้ย จะเป็นลม ขอพักสักเดี๋ยวเถอะ พรานแพรได้ยินแล้วเข้าใจ เพราะตัวเองว่าเดินเก่งแค่ไหนก็แย่เหมือนกัน จึงหยุดยกน้ำในกระติกที่เหลือไม่ถึงครึ่งขึ้นดื่ม คนอื่นๆก็พากันหยุดดื่มน้ำกันทั่วหน้า ส่วนสุระนั้นนั่งแปะลงไปบนกอหญ้าสูงอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง ปากก็ร้องขอน้ำจากชัด อ้าว แล้วกระติกของนายไม่มีหรือไง ชัดสงสัย แต่ก็ส่งกระติกให้เพื่อน หมดไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว โอ้ย ร้อนอะไรอย่างนี้ ใกล้เข้าไปหรือยังพรานแพร พรานแพรใช้มีดฟันหญ้าสูงที่บดบังเหนือหัวออกไป แล้วชะเง้อดูทิวเขาที่หมาย สักครู่ก็บอกว่า ยังอีกไกลเหมือนกันครับ ถ้ารีบๆหน่อย น่าจะถึงชายป่าก่อนมืด ผมก็อยากจะรีบหรอก แต่มันก้าวขาไม่ออก ขอพักสักเดี๋ยวเถอะ หลวงพ่อก็แย่เหมือนกัน พูดแล้วหันไปมองพระภิกษุชรา อาตมาก็หนัก สังขารมันร่วงโรยไปตามวาระ อาศัยทำสมาธิให้ลืมร้อนลืมเหนื่อยไปบ้าง หลวงพ่อตอบด้วยเสียงหอบ ชัดเหลียวมองไปรอบตัว แล้วถามพรานแพรขึ้นว่า ถ้าเราเดินไม่ถึงชายป่าก่อนค่ำ แล้วจะทำยังไง น้ำไม่มี ฟืนจะหุงหาอาหารก็ไม่มี แล้วหญ้าแห้งอย่างนี้ ถ้าก่อไฟคงอันตรายมาก นั่นสิ เดินเดินมาก็นึกเสียวตลอด ว่าถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมา เราจะทำยังไง พรชัยเริ่มกังวลอีกคน นั่งพักเหนื่อยท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยง หายเมื่อยขา แต่ความร้อนยังเพิ่มขึ้น เพราะไม่มีลมพัดผ่านตัว ดังนั้นเพียงสิบนาทีต่อมา ชัดก็เตือนให้ออกเดินทางต่อ ไปเถอะ แข็งใจเดินอีกหน่อย ยังไงยังไงให้มันถึงชายดงค่อยพัก อยู่อย่างนี้ไม่มีความมั่นใจเลย ทุกคนเห็นด้วย จึงกัดฟันลุกขึ้นอย่างลำบากยากเย็น แล้วก้าวเท้าเดินลุยหญ้าต่อไป พรานแพรหนักกว่าเพื่อน เพราะต้องออกหน้า พร้อมกับตัดฟันหนามและหญ้ารกแหวกทาง แต่พรานเฒ่าก็ยังแข็งแรง บุกลุยไปได้เรื่อยๆ เดินมาได้สักครึ่งชั่วโมง ชัดสังเกตเห็นนกนางแอ่นตัวเล็กๆ บินเวียนอยู่บนท้องฟ้าเหนือหัวมากผิดปกติ นึกอยากจะตั้งข้อสงสัยให้คนอื่นฟัง เพราะนกนางแอ่นเล็กแบบนี้ชอบบินจับกินแมลงเวลาเกิดไฟป่า แต่คิดอีกที เดี๋ยวจะทำให้หมดแรงกันเปล่าๆจึงเฉยเสีย ได้แต่นึกภาวนาในใจคนเดียวว่า อย่าให้สิ่งที่วิตกเกิดขึ้นเลย ช่วงหนึ่ง ขณะที่พรานแพกำลังฟันหญ้าออกหน้าแกก็หยุด แล้วเตรียมประทับปืน ทำให้ทุกคนสงสัยว่าคงเจออะไรเข้าแล้ว สัตว์ร้าย หรือเนื้อที่จะใช้เป็นอาหารกันแน่ แล้วชั่วอึดใจต่อมาก็ได้คำตอบ เมื่อกวางแม่ลูกคู่หนึ่งวิ่งแหวกหญ้าสูงผ่านไปในระยะใกล้ เสียงมันแหวกหญ้าสวบสวบผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยพรานแพไม่ได้ยิงแต่อย่างใด ทำไมไม่ยิงล่ะ หรือไม่ทัน สุระร้องถาม ทันครับ แต่กวางมีลูกอ่อนใครจะไปยิง พรานแพตอบแล้วออกเดินต่อ เดินไปได้อีกพักเสียงสวบสาบก็แว่วมาอีก คราวนี้จากทางซ้ายมือ ทุกคนทันเห็นว่ามันเป็นหมูป่าแม่ลูกอ่อนเช่นกัน ควบออกหน้าพาฝูงลูกตัวลายๆผ่านไปเร็วจี บ้า สัตว์แถวนี้มีแต่ลูกอ่อนทั้งนั้น แล้วจะได้กินหรือเย็นนี้ ไม่รู้มันหนีอะไรกันมาวิ่งกันหน้าตั้งไปเลย สุระตั้งข้อสังเกต จะไปมีอะไรนอกจากเสือ สงสัยมีไอ้ลายกำลังอาละวาดอยู่ข้างหลังเรา พรชัยคาด พรานแพรเริ่มผิดสังเกตตั้งแต่เห็นหมูแม่ลูกอ่อนวิ่งตัวปลิวเหมือนกวางที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เสือ ไม่อย่างนั้น สัตว์ต่างชนิดไม่วิ่งกันหน้าเริดอย่างนั้นแน่ เดินไปได้อีกพักหนึ่ง ลมที่ค่อนข้างนิ่งไม่โชยพัดก็เริ่มจะแรงขึ้น และแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงใบหญ้าแห้งเสียดสีกันดังอู้อยู่รอบตัว ทำให้ทุกคนที่ก้มหน้าก้มตาเดินแงนมองท้องฟ้าเพราะคิดว่าพายุกำลังจะมา และเมื่อมองขึ้นไปก็เห็นท้องฟ้าแถบหนึ่งดำมืดจริงๆ พายุมา สงสัยฝนจะตกใหญ่ ดีเหมือนกันร้อนจนเนื้อจะสุกอยู่แล้ว สุระเห็นท้องฟ้าแล้วร้องบอกคนอื่น แต่พรานแพไม่ได้มองอย่างนั้นแกหยุดเดินแล้วหันมาบอกว่า ผมสงสัยว่า จะไม่ใช่พายุฝนหรอกครับ อ้าว ถ้าไม่ใช่พายุฝน แล้วจะพายุอะไร พรชัยสงสัยอีกคน ดูดีๆสิครับ เมฆหรือควันไฟกันแน่ ขาดคำของพรานแพร ทุกคนก็แหงนมองท้องฟ้าด้วยความตระหนก โดยเฉพาะชัดที่สงสัยอยู่ก่อนแล้ว คราวนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก เมื่อดูให้ดีแล้วจะเห็นว่าท้องฟ้าดำมืดนั้นไม่ใช่เมฆ แต่มันคือควันไฟมากกว่า ควันไฟสีดำม้วนตัวแผ่ปกคลุมท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับลมก็พัดกระโชกอย่างรุนแรง เสียงหญ้าแห้งเสียดสีกันดังจนฟังอะไรแทบไม่รู้เรื่อง นกต่างๆมากมายบินว่อนเต็มฟ้าเพื่อโฉบแมลงกิน ไฟป่ามาจริงๆ ทำไงดีพรานแพร ชัดถามอย่างละล่ำละลัก ไม่มีที่หลบหนีเลยครับ เอาอย่างนี้ ช่วยกันฟันหญ้าให้เป็นวงกว้าง เร็วเข้า มันใกล้เข้ามาแล้ว พูดจบ พรานเฒ่าก็กวัดแกว่งมีดสปาต้าในมือเข้าใส่หญ้าสูงรอบตัวอย่างรวดเร็วเป็นจักผัน ทุกคนไม่รอช้า แม้จะเหน็ดเหนื่อยแทบหมดแรงอยู่แล้ว แต่ความตายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไม่เปิดโอกาสให้คิดอะไรอีก จึงต่างดึงมีดออกจากฝักที่เอว แล้วหวดเข้าใส่หญ้าสูงรอบตัว แหวกให้เป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ หลวงพ่อคงไม่มีมีดกับเขา แต่ท่านก็ไม่อยู่นิ่ง ตรงเข้ากอบหญ้าที่ถูกฟัน แล้วมารวมกองไว้เป็นกลุ่มๆ ป่าหญ้าถูกฟันเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับควันไฟม้วนตัวไล่ใกล้เข้ามาทุกขณะ เสียงแตกเพี้ยพะของหญ้าแห้งติดไฟดังใกล้เข้ามา ลมแรงพัดควันไฟม้วนเข้ามาจนแสบตาและจมูกแทบหายใจไม่ออก รู้สึกว่าความร้อนจากเปลวเพลิงกระพือเฮือกมาเป็นลูกๆ หญ้าแห้งรอบตัวที่กรอบอยู่แล้วแทบจะลุกเป็นไฟขึ้นมาทันควัน สามหนุ่มกับพรานเฒ่าทำงานแข่งกับเวลาจนแทบไม่ได้หยุดหายใจ กระทั่งวงหญ้าแห้งกว้างนับสิบวาแล้ว พรานแพรจึงจุดไฟขึ้นที่ชายขอบทันที เพราะความร้อนจัดและหญ้าแห้งกรอบอยู่แล้ว ทันทีที่พรานแพรจุดไฟ มันก็ติดและลุกลามอย่างรวดเร็ว ทุกคนช่วยกันโดดกระทืบไม่ให้มันลามเข้ามาในวง เปลวไฟสีแดงและกลุ่มควันสีดำมืดกลุ่มรุมล้อมรอบอย่างรวดเร็ว ไม่ช้าก็ลุกลามล้อมรอบเป็นวงกลม เว้นไว้แต่ในเขตที่ช่วยกันกระทืบดับไว้ อากาศที่ร้อนจนเนื้อแทบไหม้อยู่แล้ว เมื่อผสมกับเปลวไฟที่ลามเลียอยู่รอบตัว ยิ่งเพิ่มความร้อนจนทุกคนรู้สึกว่าเนื้อจะสุก ริมฝีปากแห้งเกรียมและแตกไปตามๆกัน ไม่ช้าไฟที่จุดก็รวมเข้ากับไฟที่ลามมาถึง มันเพิ่มปริมาณเปลวเพลิงขึ้นอย่างน่ากลัว เสียงฮือโหมกระหน่ำอยู่รอบทิศ ควันสีเทาดำม้วนลอยลงต่ำสุมทุกคนจนหายใจไม่ออก รวมทั้งความร้อนก็เพิ่มขึ้นจนทุกคนรู้สึกทนไม่ไหว ชัดตะโกนบอกทุกคนด้วยเสียงตื่นตระหนก เร็วเข้า หมอบลงแล้วเอาผ้าคลุมหัวคลุมตัวไว้ ควันจะได้ลอยผ่านไป ไม่ต้องบอกให้ซ้ำ ทุกคนรีบหมอบลงอย่างรวดเร็ว ไม่เว้นแม้แต่หลวงพ่อคง ต่างใช้ผ้าคลุมร่าง ก้มลงต่ำให้มากที่สุด รู้สึกว่า ลมร้อนที่ผ่านมาแต่ละลูก ราวกับมีใครถือคบไฟผ่านมาใกล้ๆชัดก้มหมอบอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อคงแล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังมันร้อนผิดปกติ จึงเปิดผ้าเงยหน้าขึ้นมอง เขาอ้าปากตะโกนออกมาด้วยความตกใจสุดขีด ลูกไฟติดเข้ามาในวงแล้วช่วยกันดับเร็ว หญ้าแห้งที่ถูกตัดกองสุมไว้ในวงถูกลูกไฟลอยมาตกใส่ มันลุกพรึบแล้วลุกลามออกไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนเห็นแล้วตาเหลือกถึงกับลืมร้อนไปชั่วขณะ ต่างช่วยกันกระทืบดับเป็นโกลาหล ครู่ใหญ่มันจึงดับลงได้ ความร้อนและความเหน็ดเหนื่อยทำให้รู้สึกปากแตกลิ้นแห้งจนกลืนน้ำลายไม่ลงไปตามๆกัน โชคดีที่ไฟป่ามาเร็วก็จากไปเร็ว เพียงสิบกว่านาที เสียงคึกคึกและเพียพะของมันก็ห่างออกไป เหลือแต่ควันไฟที่ยังลอยคลุ้งอยู่ทั่วไป แสงแดดที่แผดจ้าอยู่เมื่อก่อนหน้านี้ บัดนี้มืดครึ้มราวฝนจะตก มองขึ้นไปเห็นแต่นกป่ามากมาย บินเวียนว่อนไล่จับแมลงกินอย่างมีความสุข ทุกคนลงนั่งแผ่หลาอย่างหมดแรง น้ำในกระติกถูกยกขึ้นจ่อปากจนหมดเกลี้ยงไปทุกคน ส่วนของสุระที่หมดไปก่อนแล้ว ต้องร้องขอ แต่ก็ช้าเกินไป เพราะทุกคนเพิ่งจะยกก้นกระติกใส่ปากแถมเขย่าอีกด้วย มาเอาที่อาตมานี่ ยังเหลืออีกน้อย หลวงพ่อคงบอกด้วยความเมตตา สุระคลานเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อรินน้ำเทใส่ฝากระติกให้ เจ้าตัวรีบยกขึ้นใส่ปาก แล้วก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้ง โอ้ย ถ้าไม่ได้น้ำจากหลวงพ่อผมตายแน่ๆครับ คอมันแห้งจนลิ้นแข็งหุบปากไม่เข้าแล้ว ความร้อนค่อยๆลดลง เหลือแต่ควันไฟและฝุ่นเถ้าถ่านที่ยังฟุ้งกระจายอยู่รอบตัว ป่าหญ้าสูงรอบกายหายไป เหลือไว้แต่พื้นหินปกคลุมด้วยเถ้าสีดำแผ่กว้าง แต่ทัศนวิสัยมองไปได้ไม่ไกล เพราะยังมืดครึ้มอยู่รอบทิศ ไกลออกไปเบื้องหน้า กลุ่มควันสีดำยังลอยคลุ้งอยู่เหนือทุ่งกว้าง มันคงไปดับเอาตรงชายดงที่เราจะไปพอดีเลย พลานแพรบอก ถ้างั้นก็ดีสิ เราจะได้เดินง่ายหน่อย แต่ยังอีกไกลเหลือเกิน วันนี้จะไปไหวไหมเนี่ย พรชัยข้องใจ ต้องรอให้พื้นหายร้อนก่อนครับ หินทั้งนั้น ขืนเดินไปตอนนี้เท้าสุกแน่ กี่โมงแล้วครับตอนนี้ พรานแพรหันไปถามชัด สี่โมงกว่าแล้ว อีกไม่ถึงสองชั่วโมงก็มืด ทำไงดี เราคงไปไม่ถึงชายดงแน่ๆ มืดยังไงก็ต้องไป น้ำก็ไม่มี ข้าวก็หุงไม่ได้ ขืนอยู่ก็อดตาย สุระพูดเหมือนหมดอาลัยตายอยาก จริงอย่างว่า รอให้พื้นหายร้อนเราค่อยออกเดิน มืดก็เดินมันทั้งมืดๆ เย็นดีเสียอีก ทางก็เตียนไม่ต้องกลัวอะไร ชัดพูดแล้วหันไปมองหลวงพ่อคง สู้หลวงพ่อไม่ได้ น้ำยังไม่หมด แถมข้าวเย็นก็ไม่ต้องฉัน ไม่เดือดร้อนอย่างพวกเรา อาตมาก็แย่เหมือนกัน เฮ้อ สังขารมันไม่ไปกับใจเรา ได้แต่อาศัยสมาธิช่วยประคองไป จะไปได้แค่ไหนยังไม่รู้ หลวงพ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ยังไงยังไง เราก็ต้องไปด้วยกัน กลับก็กลับด้วยกัน จริงไหมพวกเรา พรชัยหันไปมองหน้าทุกคน ใช่ เมื่อมาด้วยกัน ถ้าไม่ไหวก็ต้องกลับด้วยกัน แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่ อย่าเพิ่งไปคิดให้ท้อเลย อ้าว นั่นพลานแพเจออะไรเข้าแล้ว ชัดจ้องดูพลานแพที่เดินออกไปสำรวจรอบๆ พลานเฒ่าใช้เท้าขี่เขี่ยขี้เถ้า แล้วก้มลงหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นชูให้ดู ไม่มีน้ำหุงข้าวก็ไม่อดตายแล้วครับ ตัวอะไร กินได้หรือนั่น สุระลุกขึ้นไปดูใกล้ๆ เม่นครับ มันหนีไม่ทัน โดนไฟเผาเสียสุก เรากินได้เลย ไม่ต้องทำอะไรอีก พลานแพรพูดอย่างดีใจ นึกว่ามีแต่นกที่ได้ประโยชน์จากไฟป่า ไม่คิดว่าเราก็ได้เหมือนกัน เอาละวะ ไม่มีน้ำ ไม่มีข้าว แต่มีเนื้อกิน ยังไงก็ยังไม่ตายแน่เรา สุระยิ้มออกเป็นครั้งแรก